อ่าสาธุ อ่าไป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 
ครับ พ่อพ่อเดินหรือพ่อนั่งรถ
ไม่เดิน เชิญเถอะคน นั่งรถไปเถอะ
ท่านด่วนกำลังทำอยู่นะไอ้คอนโดอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
เหรอ
ข้างหลังแพพอดีแพของท่านเนี่ยมันเป็นแพที่สปริงเกอร์สูบขึ้นไปแล้วก็หมุน ระบายความร้อน
แพท่าน แพท่านอยู่ไหนคะแพท่าน
เนี่ยเนี่ยอยู่เดินไปทางแพแดง
อ๋อ
แล้วเวลาน้ำมัน flow ลงมามันก็มาใส่กระถังแล้วก็ลงมาใส่ถังต่ออีก
โอ้พอดีเลยนะคะถ้าเกิด
อืม
คอนโดคอนโด
มันจะทุ่นเยอะเลยทุ่นหลายอย่าง ทุ่นเวลาทุ่นแรงงาน
โอ้ขึ้นหลายแล้วนี่
ทุ่นสถานที่
เก้าเก้าต้นนะคะ
ต้นเดียวนี่ขึ้นหลายต้นเลยนี่
เก้าต้นอ่ะ
เออ
เก้ากิ่ง
เออขึ้นหลายต้นเลย
มันถ้าตัดออกไปมันจะเกิดไหมไม่เหมือนที่ทำ
นั่นแหละเดี๋ยวมันหนักๆๆมันก็ลงเป็นดินหมดเลย แล้วมันไอ้กิ่งมันก็จะไปแนบดินแล้วก็ลากวัดลากดินออกไปหมด
เป็นยางเก้า ยางเก้ากิ่ง
อ่า มันจะไปถึงกิ่งกิ่งมันจะไปถึงดิน หนักเข้าก็หนักเข้าเดี๋ยวมันก็ถึงดิน มันก็ลดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ไปแตกรากใหม่ ใช้เวลาอีกห้าสิบปีก็เจริญ
มองเงินศูนย์ไม่ออกเจอเจอต้นยางไป ต้นโพบัง
หมดตุ่ม
พังอีกแล้วไปไม่ได้
โอ
ยัง
้ยไปไม่ได้เลยนั่นน่ะน้ำเจิง
รถลุยได้
ยังยังครับยังไม่เข้าถนนยังไม่เข้าถนน
นี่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 
ฝนมันตก
อ๋อนี่มันต่ำอันนี้มันต่ำกว่า
เมื่อคืนมันตกครับ
เพิ่มเลย
ขึ้นมาอีก
โอ้ยเราไม่มีทางไปเลยนอกจากถอยหลัง
ไปทางนี้ได้อยู่บ่
อ้าวเราก็ขึ้นเรือไปเลย
ไม่ได้
เหรอ
ทางนี้ก็มีช่องติด
เรือออกไป
เรือลำนี้นี่แหละสูบน้ำยังไม่รอดเลยนะ
โอ้ยมากขึ้นอีก
ไม่รอดค่ะไม่รอด
ฝนตกน้ำมากขึ้นน้ำเต็มเลย
ไม่รอดเลยนะ
ไม่รอดหรอกไปไม่ได้ถอยหลังลูกเดียว
มันระดับเดียวกันกับตรงโน้นนะคะ
ถอยหลังลูกเดียว
เรือเชิญครับ
นะ
ออกเรือ เอาเครื่องหายไปเหรอเออมีแต่ไอ้ใบพัด
มาแล้วก็ยกไป
มาแล้ว มาลงเรือ
โอ้ยตัวแพ้ตัวตัวแพ้บัวเว้ยบัวเราเก่งกว่าเว้ย
ตัวอื่นไปไหนหมด
ฮะ
ไม่รู้ตัวอื่นอยู่บ้าน
น่ะ
ว่าดูสีน้ำมัน
อ้าวครูพูดกราบแล้วครูยัง
ลืม
ลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมกราบเขากราบกันแล้วเนี่ย
กลับช้าๆลูกช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อะไร เหม็น ให้กราบไม่ใช่ไปดม
ครูกำลังตามมาอยู่นู่น
นู่นน่ะ
นะ
อยู่นู่น
เอาแล้วเปลี่ยนไปไหนอะเปลี่ยน
น้องเปี่ยไม่ให้มา
เอาแล้ว ฟองเยี่ยมไปไหน
เพราะอะไรอ่ะ
เอี่ยมกำลังมาครูตุ๊กแต่เปี่ยมไม่ให้มา
นั่นไงคุณตุ๊กมา อ๋อเหรอ
เปี่ยมโดนทำโทษ
อ๋อโดนทำโทษเด้อ
ทำอะไรทำอะไรโทษทำอะไร
กราบขอบพระคุณค่ะพ่อท่าน
เขาให้ทำอะไร
โอ้
ปิบ
อืม ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวตก
หัวหน้าแก๊ง
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหไม่ท้าราคาโฆษณาเลยนะเนี่ย
ขึ้นไหวไหมนี่
ไหวเจ้าค่ะ
อ่าไม่ท้าราคาโฆษณาเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ชั้นหนึ่งเลย
ทำไมกินจากคารีแล้วแข็งแรงขึ้น
ก็ดีค่ะ
เออเอา
ก็ทานอะไรก็ดีหมดอยู่ในเนี้ย
<laughs> สองคนเอา
ไปบวรก็คงดีนะยายบัว
เออ
ค่ะยายบัวยายบัว อ๋อ ยายบัวทำอะไรนะคะ เขาพูดว่าถ้าไปบวรก็คงดีนะ
<laughs> ออกความเห็นเขาออกความเห็น ออกความเห็นไม่ไม่เชิงคอมมานด์ด้วยนะ
เรา
ออกความเห็นในเชิงเออ
ความแบบไกล
ไม่คอมมานด์เลย
อ๋อมีเป้าหมายจะทำซาลาเปา
อ๋ออันนี้เขาทำซาลาเปาอันนี้เขาทำซาลาเปา
มีความลับแฝงมีความลับแฝง
ถ้าถ้าไม่ผ่านนะไม่ขึ้นชั้นสี่นะซาลาเปาอ่ะ
วันนี้ก็ทำเหรอซาลาเปาอ่ะ วันนี้ไม่ได้ทำ
เขามีบางวันเป็นบางวัน
พุธค่ะเปิดขายวันพุธ โอ้ยอีกหน่อยเราจะไปดูทองพับ
เขามี
เมื่อวานไปทำอะไรมาทองแผ่นเหรอ
เดี๋ยววันนี้ไปทำวันนี้จะเริ่ม
โอมทำเสียไปกี่แผ่นนะเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เมื่อวานไม่ได้ทำเสีย
ไม่ทำเสียเลยโอ้เก่งมาก
ไม่ทำเสีย
ให้ทองแผ่นทองแผ่น
แต่เปลี่ยนทำเสีย
เตรียมทำเสีย
วันนี้เด็กๆจะไปทำ
ทำเสียแล้วได้กินใช่ไหม เออเตรียม
ค่ะ
อยากกินทองแผ่น
แกล้งแกล้งทำเสียแล้วจะได้กิน
เสียทำเสีย
มันก็โยนโยนแตงโมนี่แหละรับแตงโมเลยแหละลูกใหญ่ลูกไหนใหญ่ๆก็ทำแตกที่กินใช่
เสียกี่แผ่น
แต่ถ้าเกิดใครทำตัวหนังสือเบี้ยวๆมันก็จะพอดีกับลูกเขาเลยค่ะ
เออ
พอเพิ่ง
ทำได้กี่ห่อเมื่อวาน
ก็ทำหัวเบี้ยวๆ
ทำหัวเบี้ยว
ตัวหนังสือก็เบี้ยว
ๆเหรอเป็นการ์ตูนเหรอ
ค่ะ
แล้วพอพออัดไปปุ๊บมันก็เป็นตัวการ์ตูนใช่ไหม เกี่ยวทำยี่ห้อ
โอ้ยหมอน
ทองแผ่นอนุบาล
หมอนี่เก่งเว้ยมีลูกอยู่สามหน่วย สามหน่วยสี่หน่วย
โอ้ยมันเป็นเต็มไปหมดแล้วสารพัดมันจะมีอีน้องก็มีลูกแปลกๆออกมาแล้วก็ไปโชว์ไปเอาธูปเอาเทียนมาไหว้
ขอหวยเหรอ
ขอหวย
หนึ่งแล้วก็ไปรับตัว
โอ้โห แล้วไม่ดูเขาถามเวลาบอกบอกพฤติกรรม
หมดทุกคนแล้ว
คนละคนละประเด็นเลยเขาถามเวลาไปบอกพฤติกรรม
เก่งมากเล่าเก่ง
อ่า
ถามทีเดียวได้เลย
อ้าวภูมินี่ตัวอะไรภูมิ
ก็ถามว่ามากี่โมง
เขาตามจับอยู่นั่นน่ะเขาตามจับอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตายแล้วปูอ่ะเจอสิ่งแดง
แล้วว่ามันงับเด้อมันงับให้น้ำตาแตก
อาตูกาตู
ถึงดีๆเลย
มีจมูกด้วยอ่ะ
ร้องเพลงนี้
ต้องเอาไม้ไม้มาให้
เอามือไปแย่มันดิ
อย่านะ
เอามือแย่เข้าไปที่ก้ามมันน่ะ
เอาตะเกียบมาให้เหย่ให้มัน
ร้องเพลงให้มันฟังดี
มันกินอะไรเป็น
นั่นมันชอบภูมิ
กินอะไรเป็น
มันชอบภูมิพุทธมันมาหาเลย
มันมาหาหลวงปู่
อืม
นิบนิบบอกว่าให้นิบ
นี่
รู้ไหม
หาหลวงปู่หาที่พึ่ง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 
หลวงปู่
เอ้ย
เล่นเงินนะ
ย่า
พ่อเล่นแล้วหาที่พึ่ง
หาที่พึ่งหลัง
นี่นี่นี่
ไปก่อนนะ
โอ้ตัวนี้บอกว่าไม่น่ามาเจอเลย
มันยกมันออก
มันมาเจอเราเลยดีแล้ว เจอที่อื่นก็ไปทำต้ม
ส้มตำมันไปใส่ส้มต
มีเนื้อเท่าไหร่นะปูอย่างนี้
มีอย่างนี้แหละเขากินปูนา
ำเขากินเหม็นมัน
มีอย่างนี้ปูนามันมีกินได้ฮะปูนาอย่างนี้แหละเอาไปใส่กับส้มตำ
วันนั้นก็ได้เปิดดูอะไรปูตัวใหญ่ก็มองลูกมะพร้าว
ผู้กองขุดเค็ม
โอ๊ย
ไปไหนเนี่ย
อยู่ไปไหนเขาจะไปไหนโอ้โหนี่รถถีบผู้ใดเนี่ยรถถีบผู้ใด
เท้าหลุด
ไป
ไม่ชวนข้าวหอมมาด้วย
รถถีบผู้ใดรถถีบผู้ใด
อ๋อได้ยินว่าไม่มีซาลาเปาแน่
ไปแล้ว
หมดแรงเลยตอนแรกจะไปกินซาลาเปาพอซาลาเปาไม่มีหมดแรงเลย
มีเป้าหมายในการไปแล้ว
หลวงปู่ไปเดินไหนต่อ
มาแล้ว
มาแล้วผู้ใดนี่
ไปไหนต่อ
โอ้โหต้องจักรยานคันใหญ่ด้วยนะ
อ๋อได้ส่งไม่ได้เสือไม่เว้ย เอ๊ะหลวงปู่อย่างนี้
เฮ้ย
นะ
มาผิดทางแล้ว
โอ้ได้ส่งไม่เสือไม่เว้ย
เหงื่อไหลแล้ว เอาแม่กล้วยด้วย
ไม่นั้นเลยไม่ตัดได้
เที่ยวหลวงปู่ ตัดไปยัง โอ้โหมีแบคโฮที่ตรงเยี่ยมชอบนี่
ชุย
แล้วมัน
อ้าวหักแล้วอ่ะ
หักครับ
ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
ไม่หักนะ
มีลูกหรือเปล่า
ต้นน้อยเดียว
อะไรหักอ่ะ
กล้วย
มีกล้วยหรือเปล่า
กล้วยส้มมะละกอกล้วยส้ม
ทำไมถ้าไม่มีลูกไม่หักนะ
ไม้มันหัก
นั่นไง
ตัวเล็ก
มีมีมีลูกครับมีลูกครับมีลูกครับมีเครืออยู่
จะโก
ไหนไหนก็ตื่น
มีเครือกล้วยอยู่มีกล้วยอยู่ครับนี่นี่มีกล้วยอยู่ ลูกกล้วยอ่า
นะ
มีกล้วย
ไหนลูกกล้วย
มีมีมี
ทำไมทำไมไม่มีกล้วยไม่หักหรอกครับ
เทียกล้วย
พี่กล้วย
มันมันมันหนักลูก
พี่กล้วยไปสู่ปหนึ่งแล้ว
เขาเรียกว่าแม่ฆ่าลูก
แม่กล้วยล่ะแล้วแม่
เรียกลูกกล้วย
แม่
กล้วย
ลูกกล้วยเลยต้องมีพี่กล้วยมีแม่กล้วย
กล้วยก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้แม่กล้วย
เออเนาะ
ไม่ใช่
แม่แม่กล้วยมีหลายคนนะ
แม่ กล้วยที่เป็นครูสอนน้องภูมิตอนอายุ
อ๋อ อ๋อแม่กล้วยเนี่ย
เตรียมอนุบาลนะ
แม่กล้วยมีหลายคน
เจอฝนหมดเลย เจอฝนไปไม่เป็นเลย
แล้วก็แม่ขาว
ไปหมดเลยหาสีเหลืองไม่เจอ
แล้วก็
แต่
เลย
นู่นไงมีต้นโน้นไงเหลืองอยู่
แต่ตอนนั้นเหลือตอนนั้นเหลือ
แล้วก็พี่กระทกลก
จับด้วยเหรอ
โอ้รู้จักแม่กล้วยด้วย
เขาใส่แว่นตาด้วยพี่กระทกลกอ่ะ
เขาเรียนอนุบาลกับ กล้วยไง
อ๋อพี่กระทกลกเป็นลูกใครอ่ะ
ถ้าจำชื่อคนได้เยอะ
ลูกแม่กล้วย
พ่อชื่ออะไร
แยะเลย
ฮะ
พ่อชื่ออะไรพ่อพี่กระทกลกอ่ะ
พ่อชื่อว่า คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ต้องสำรวจนะ
อ๋อจะพ่อว่าคิดไม่ออก
พ่อชื่อว่าคิดไม่ออก
อ๋อการกล้วยเฮ้ยนั่นมันพ่อ
การกล้วย
นั่นมันการกล้วยนั่นเป็นพ่อช้าง
รู้จักพี่กระบวยไอพี่กระทงไหม
วันนั้นหลวงปู่เคยเดินมาตรงนี้แล้วงูมันก็
คุณพุทธ
เออไม่ค่อยเห็นกระทกลกเลยนะ
มามองพุมองหู
คุณพุทธ รู้จักพี่กระทงไหม
พี่กระทงอ๋อพี่ลอยกระทงใช่
เป็นอะไรกัน
เอาจะเขาไปนู่นไปแล้วเขาขี่รถบุ่นบุ่นบุ่นลง เดินต่อ เก่งจริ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 ง บินบินบินขึ้นไปบินขึ้นตึ้งตึ้งตึ้ง
<coughs>
ถึงประวัติ
ไปดูกล้วยต้นนั้นมันจะหักอยู่หรือเปล่า
ไปดูอาหารฮาราคิรีไหม อ่าไม่มีซาลาเปาก็กินแกงถั่วแทน
จะเหยียบ
ที่เครือนั้นที่มันเขาตัดเพราะว่ามันมันมันล้ม
เจ็บขา
มันกล้วยมันฆ่าแม่
หมุนไม่ไปท่านหมุนไม่ไป
อ๋อมันหมดเอาหมดเอา มันเป็นหมด พี เอส
อ๋อ
ไปโดนมัน
ไปโดน
นั่นไงข้างหลัง นั่งหยอง นั่งหยอง
รู้จักชื่อด้วยเรายังไม่รู้จักชื่อเลย
นั่งหยองหยอง ค่ะนั่งนั่งหยอง หยอง
เด็กเด็กก็รู้หมด
กว้างขวาง
โอ๊ย เท้าหลุด
ยังไม่ใส่บ้างครับ
เออฉีด เห็นหัวหน้าหัวหน้าไม่ใช่เกิด
มีอิทธิพล
ถ้ารู้ไหมเคยดู
มีอิทธิพล
ไอ้ป้ายมันผิดคนมันกลับหัวนั่นแหละเลยทุกคนเดินถนนเอามือเป็นเท้า
ไม่เมื่อยเลยนะพูดจริงๆคนเนี้ย
เป็นตำรวจเลยไปดูมันมันคว่ำเลยเลยต้องเอาขึ้น
ไม่เห็นเหงื่อออกมันเปียก
ฮะ
นี่
ไม่มีเมื่อยเลยพูดไม่เมื่อย
มีมีเหงื่อออกอยู่มียางปลายออกอยู่เนี่ยข้างหลังเรา
พูดไม่เมื่อยเลย ใจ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 
สามสหายนี่ขึ้นปหนึ่งหมดเลย ปีหน้า
โอ้ยกินอีหยังเหรอกินอีหยังนี่
เจียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กินอีหยังกินกระเทียมหรือกินอีหยังอ่ะ
โอ้โห
กินกระเทียม
ฉุย ฉุยเลยกินฉุยเลย นู่นน่ะ ฟันฉุยฉุยโอ้โห กลิ่นฉุย โอ้โหฉุยฉุยเลยกลิ่นฉุยโอ้โห
มีอะไรมีมีซาลาเปาอีกอ๋อ
มีเด็กมีเด็กมากินค่ะวันนี้แปดคนค่ะ
โอ้
เมื่อวานเก้าวันก่อนเออเมื่อวานสิบห้า
แอบแอบหาสมาชิกนะนี่
เด็กมหนึ่งค่ะเด็กผู้ชายค่ะ
นี่เขาเรียกว่าซาลาเปาแปร
ก็เลยทำจะมาตีแบบ
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีล็อกเก็ต ล็อกเก็ตอาจารย์ไม่ล่ม
แอบแอบหาสมาชิก โรงงานใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย
ใช่ถุงมือ้
โอ วันนี้โรงงานใหญ่ปิดประตูเลย
ถุงมือใส่
นี่ร้านร้านนี้มีซาลาเปานะร้านเนี้ย ร้านจากกะลีมีซาลาเปา ไม่ไม่
ร้านจะมา
ซาลาเปา
ร้าน
เขาทำแอบทำอยู่นิดหน่อย
ร้านจะมาตี ร้านจะมาตี
เอา ดีนะ ไปกันได้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
กระโดดที่เหมือนเมื่อกี้ ขาเลยของขาเลย
พร้อมกันแล้วกระโดดพร้อมกัน
โอ้บอก
โดนโดนโดน
โอ้โห ตกมันเมื่อยขนาดนี้แล้ว
นั่นเกิบเนี่ยวางนั้นเลยนั่นน่ะบริจาคนั่นน่ะวางเกิบได้เลยนั่นน่ะ ภูมินั่นน่ะเกิบเนี่ยวางนั้นเลยนั่นน่ะ
เขายังไม่คิดจะบริจาค
ไม่ของเขาก็เอามาจากสปจนะ อาลุงหลีเปิดฐานไม่เปิด
เนี่ยรองเท้าย่าซ่อมแล้ว
ใส่กุญแจอยู่ ใส่กุญแจอยู่
ตลกที่ ที่มากัดเลียเท้าที่ นี่มันจักรยาน ใช่ แต่มันเอามาซ่อมแล้วเพราะว่าไม่เอามาซ่อมตกจังอยากได้ยา
มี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 มองมีมอง
เออนี่ โอ้โห
ไปไกวไว้ไปไกวไกวเร็ว
ปู่แย่งแล้ว
พอนี้ให้รถคันใหม่ๆสวยๆไปตั้งตั้งนานนะเขาไม่มาเอาเขาไม่ค่อยสนใจเลยอ่ะเพราะนั้น เป็นคนพิเศษพอสมควร ปกติแต่คนอื่นจะโหวิ่งปรี๊ดเลยอ่ะแต่เขาแบบเฮ้ยก่อนจะมาเอารถตัวเองเสียค่อยมาเปลี่ยนแบบโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่แปลกอะ น้องปู่
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยม
ผมยังเมื่อกี้ลงมากล่าวเลย แปลก งงงง
จักรยานให้เขาเปล่า
โอ้ยมันลืมข้าวไป
จักรยานพวกเรามาให้เยอะมากเลยครับพ่อท่านแล้วผมก็แจกไปร่วมร่วมสามสี่สิบคันแล้ว
เออ
แจกแจกไป
เออนั่นแหละเต็ม
แล้วก็ทำสำรองไว้แบบว่าใครเอามาซ่อมปุ๊บก็ มีให้ใช้ให้ยืมไปเลย
เดี๋ยวก็เต็มมันหมด
ครับ
มันเป็นของเฟ้อไปเลย
ครับผม พวกเราซื้อกันไปเยอะนะครับเพราะท่านบางทีมาจากกรุงเทพมาจาก
ใช่มันก็มาซื้อมาก็ทิ้ง
ใช่ แต่มีเยอะเยอะจริงๆมาลาด
แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหได้มาสิบคันแรก
ใช่
โอ้
เมื่อวานนี้ก็แจกคันใหม่ๆไปนะคันละประมาณ สามพัน สองคันเลยฮะ สามพัน ได้อะ พวกเราอยากเปลี่ยนก็มาเปลี่ยน
จักรยานคันละแสนก็มี
ครับโอ้โห
มันจอดอีกเยอะเลย
รายงานตัวหน่อยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชัดหมดเลยนะ
โอ้โห
ชัดมาก
มีกี่ชื่อแล้วเนี่ย
งานดีมากมาก
ชื่อแล้ว
ผมตั้งเองสามชื่อนี้ไม่ได้ผล
เอาชื่อใหม่
ก็ครูตั้งให้ชื่อเดียวอ่ะผมเอาเลยอ่ะ
ตระกูลตระกูลเดียวกันครับแต่เขาเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วครับ ตระกูลหินเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าครูจำได้ป่ะพ่อครูเคยบอกผมอ่ะ ตอนนั้นน่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ผมอยู่ในศาลานะ พ่อบอกครูเฮ้ยคุณเนี่ยไม่น่าจะชื่องามดีมากหรอกว่าน่าจะชื่อชัดดีมากพ่อครูพูดแล้วบอกผมอันนี้นะ ผมมาจำได้แต่พ่อครูไม่รู้จำได้หรอ ทีนี้ผมไปดูแล้วญาติธรรมก็พูดคนนี้ก็พูดผมเอาไม่ไหวแล้วผมนี่ ไปเปลี่ยนดีกว่า ผมเลยไปเปลี่ยนชัดดีมากนะพ่อครู
อ่าชัดดีมากอ่ะ
อ้าวตกลง จำไว้นี่คนนี้ชื่อชัดดีมากนะ โอ้ยเปลี่ยนอยู่เรื่อยเว้ยใครจะไปทัน จำไม่ทันเลย
พ่อครูให้นามสกุลผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อท่านย้ำเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อีกทีนะเดี๋ยวไปอำเภออีกนะ
พ่อครูให้นามสกุลไม่เรื่องมากผมก็ไม่เอา
เฮ้ยแผ่นนั้นไอ้ พยุงหรือเปล่าข้างหลังอ่ะ
ไหนฮะ
ไม่ไม่ไอ้ที่โต๊ะนั่งอ่ะพยุงหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ตัวที่พิงอ่ะตัวที่พิงอ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ทราบมันเป็นไม้เก่าที่
พยุง
ใช่ไม้พยุง
ไม่พยุง
ไม้เก่าที่เขาทำขายฮะตัวหนึ่งพันห้านะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม้พยุงก็ไม้ไม้ค่าแต้
ตัวหนึ่งพันห้าเขาทำขายใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่ใช่
เอาเอาละ
ขี้เหล็กอะไร
เอ่อขี้เหล็กไม้ขี้เหล็ก
ไม้ขี้เหล็กเหรอ
ต้องถามต้องถามป่าไม้นะ
เนื้อมันหยาบ
ในมันหยาบ
เอามาแล้วคนนวดอยู่นี่มาแล้ว
มา
คนนวดมาแล้วคนนวดมาแล้วตามหลังแล้วอ่ะ
ไปแล้วไม่เจอ ไปแล้วไม่เจอ
อ๋อไปขึ้นไปแล้วไม่เจอ มันเดินข้างล่าง เนี่ยลายนี่เขาเรียกลายคุบ นี่ลายคุบ ลายคุบ ลายนี่เขาเรียกลายคุบลายคุบลายคุบ
ปีหกสองเปิด สามหกสี่ไม่ได้เปิด
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ นี่น้ำมาอยู่นี่เอา
มีน้ำมาอยู่นี่
ได้ยินเสียงหมาเห่า
นะ
ได้ยิน ไม่ได้ยินกันแล้ว
หมาไม่ได้เห่าบ๊อกบ๊อก
โฮ่งโฮ่ง
เห่าเองเองมันจะภูมิแล้วจะภูมิแล้วหมาเห่าเองเอง หมาโดนเตะ
หมามันไม่เห่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็หมา
หมามันมันไป ไก่มันเห่า
โอ้ยตัวบ่ได้เว้ย
ไก่มันเห่า
พวกนี้ตัวบ่ได้เลยเนี่ย ผู้หมดเลย
ทำไมมันมันหมามันเห่าเอ๊กเอ๊กเอ๊กไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วมันใคร
นั่นหมาขันไง
เฮ้ยมันหมาหอนหมาหอน
หมาหอน
นี่แหละหมามันก็หอนเอ๊กเอ๊กเอ๊ก
มันปวดคน แค่หน้าเสียงคน
มันปวดท้องอ่ะ
นั่นมันเออมันปวดเองเองใช่ ปวดท้องเองเองเพราะว่ามันปวด
เองเองเนี่ยมันโดนมันโดนเตะแล้วเองเองอ่ะ
มันตกอ่ะ ใช่มัน
ว่า
เพราะฝนมันตกก็เลยกินข้าวเด็บ
โอ้โห
กินแมลงวัน
โอ้โห นี่ของดี
แมลงวัน
ขยะขยะขยะ
หมอเขียว
มันหมอเขียว
บุกครับบุก เด็กๆรู้จักไหมต้นบุก เห็นไหมนี่ต้นบุกรู้จักป่า
นี่ป่าบุกเนี่ย
นี่ป่าบุก
เออบุกโคตรเยอะเลย
ป่าบุก มีหลายหลายได้ป่า ป่าบุกมันซุ่มกันอยู่มันซุ่มกันอยู่หลายป่า
โน่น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 
ใครนะดูแลอยู่นะ
ก็จอหัวหน้าแล้วหัวหน้าใหญ่แล้ว
เปลี่ยนหรือเปล่า โยมเปลี่ยน
เรียกมาดามเปีย
มาทำเปลี่ยน
เจอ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 
อะไรให้ที่ปีนแล้วมันปีนอย่างเดียวเลย คือธรรมดานี่เขาจะไม่เดินเลยนะ
มันก็ลิงเราดีๆนี่แหละ
มันไม่ท้าทาย
เด็กมันก็เด็กเมื่อลิงเราดี
จากซึมเศร้า กลายเป็นบ้าเลย
ๆถ้าเด็กไม่ซึมเศร้านี่โอ้โหชักจะ เอชักจะต้อง เอาไปรักษาไปตรวจ <laughs> ไปตรวจตาแล้วนะเด็กมันซึมเศร้าเด็กมันไม่กระดุกกระดิกนี่เด็กมันต้องอย่างนี้นะลิง
ต้องบอกว่าเอาไปฝึกเปโตสมาธิ
เฮ้ยนั่นหลุดนั่นน่ะ
ฝึกอยู่เราไปเล่นในห้องเออ อ๋อเด็กน้อยคนท้องค่ะ
คนของ
ชี้ค่ะ อันนี้เร็วมาทางนี้แล้วเดี๋ยวไปอยู่แถวล้อ กูพูดจะไปอยู่แถวล้อ
อ่า
เดินมาแล้วก็ปวด
โอ้ยแปรเลยเนี่ย
แตกเลยหัวแตกแล้ว หัวแตกแล้ว พิการแล้วพิการแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วพิการแล้ว
เอาเอาเอาลงมาเป่า เอาที่ตุกลงมาเป่า
เออเขารู้วิธี
ผู้ใดนะผู้ใดนั่นนะผู้ใดนั่นนะ
เขารู้วิธีด้วยนะ อารมณ์มาเป่า
กลัวหลอกหลอกบีบเต้ใส่มันสิ แล้วก็หาวคืนดิ ทำไมมันเหมือนหมาจังเลยอ่ะ แองแอง เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
หมามันไหม
ไม่ใช่ หมานี่วนกลับมานี่นะ
ตะวัน
แป้งได้น่ะกินกองแป้งได้น่ะข้าวเหนียวอ่ะ
เอ้ยมีแจวกับแล้วแล้วเว้ย ข้าวเหนียวแจวถ้วยเดียวกันแล้ว ก็สั่งกับปูเข้มไอ้ปักปักปักปลาทูเข้ม อ่าปลาทูเข้มโตกันแล้ว จำแล้วจำอีก
ทางเหนือเขาก็อะไรน้ำพริกตาแดง
หรือไม่ก็ หนังควายหนึ่งละหนึ่งแท่ง ดูแล้วดูอีกเดือนนึงก็ไม่หมดทักที หนังควาย
เฮ้ยทำไม ไปทางโน้นเหรอ ไปทางโน้นกัน
รัดไปทางลัดไปทางลัดแล้ว
คุณบอย
บ๊ายบาย เพื่อนเหนื่อยแล้วเหรอ ไม่วิ่งละดูหมดแรง
นี่จะบัวนี่ถึงเจ็ดแล้วเหรอเจ็ดจะบัวนี่
กี่ขวบละ
เฮ้ยเหมือนนี่กระเปียกแล้วบ่เฮ้ย
นะ
บัวกี่ขวบละ
ห้าขวบ
ห้าขวบ ห้าหก โอ้นั้นมันเจ็ดขึ้นแล้วมันเจ็ดจะเจ็ดจะแปดแล้วอืม
บอกเยี่ยมแปดหรือยัง
ปู่ไปแล้วนะ
อ่าไปเข้าโรงเรียนหลวงปู่แวะกลับวังแล้ว พลังงานเด็กมันเงี้ยมันเพิ่มเรื่อยๆมันต้อง coefficient พวกเด็กต้อง coefficient ตลอด
บสันมูใหญ่
เออไม่งั้นมันไม่มีการเพิ่ม มันต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปต้นยี่สิบห้าแล้วค่อยเพลา อายุยี่สิบห้า
เป็นจะ เป็นเจเพศผลบรรจเพศ
แต่เขายังโตอยู่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ
ครับ
โอ้ถึง
อ๋อแล้วพวกกูว่าแปดสิบกว่ายังไม่โตยังโตอยู่อ่ะ
พิเศษความพิเศษ ยาวขึ้นอีกโอ้โห กินเป็นหมดนะ
คนทดลองเอาให้แมวมันกินทุเรียนแมวมันยังไม่กินเลย กินมันแรงไง
มัน มันเหม็นไม่ใช่กลิ่นของเขา
ก็เอาตัวนาคมาตัวนาคก็ไม่กิน
ไม่ไม่ใช่กลิ่นเขา
กินมันแรง
ข้าวลูกชิ้นเด้งให้ควายมันไม่กินเลย
ควายเมินเลย
ควายไม่กินลูกชิ้นเด้ง เอ้ยเนี่ยเอาเนื้อเพื่อนเรามาให้นี่หว่า
แต่ถ้าเป็นหมามันกิน ลูกชิ้นเอง มันกินเนื้อ
สุดจะเจ็บปวดใครขโมยกางเกง ตัดออกใหม่ๆใครเอาไปจำนำ
เอาไปไหนแล้วคนนวดไม่เห็นมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาเดี๋ยวสิ เขารู้จักเวลาเวลา
มาแน่มาแน่
แต่ตอนนั้นอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเล็ก ตัดออกเด้อตัด